ใบตอง ทานหอมกับใบตองค่ะ ค่ะ หอมอร่อย เขาทำเนาะ ก็ไปยืนดูเขาทำเหมือนกันนะ อีกถาดหนึ่งค่ะ อร่อย อืม ซื้อทานนะคะ ขนมถ้วยที่แบบเขาทำขนมโบราณที่เขาทำกันก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ มีแต่ซื้อนี่ก็ซื้อทานค่ะนี่นะคะ ก็มีแต่ซื้อทานนะคะทุกคนนี่ค่ะ อือ อันนี้ หวานมันอร่อย หอมหวานมันอร่อย อืม ซื้อทานนะคะ ขนมถ้วยที่แบบเขาทำขนมโบราณที่เขาทำกันก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ มีแต่ซื้อนี่ก็ซื้อทานค่ะนี่นะคะ ก็มีแต่ซื้อทานนะคะทุกคนนี่ค่ะแต่หวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วย เขาก็ใส่เขาก็ทำเป็นใส่ถ้วยเนาะ ที่ใส่ถ้วยอาจจะเป็นถ้วยแบบ ขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วย เขาก็ใส่เขาก็ทำเป็นใส่ถ้วยเนาะ ที่ใส่ถ้วยอาจจะเป็นถ้วยแบบ หวานมันอร่อย หอมหวานมันอร่อย อืม อืม อร่อยค่ะ ขนมมันหวาน เพิ่มความหวานนิดเดียวเองค่ะ <laughs> ทรงลึกหรือว่าทรงบางๆที่เห็นเขาขายนะบางทีก็ทำเป็นถ้วยแบบ ทรงลึก ซื้อมาประมาณ สี่กล่อง แต่หวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ ซื้อมาประมาณ สี่กล่อง ขนมถ้วยขนมโบราณ หอมชื่นใจอร่อยค่ะ เพิ่มความหวานนิดนึงค่ะ นิดเดียวนิดเดียว ถ้าจะ หมดนี้ก็คำใหญ่ค่ะ ทุกคนใหญ่มาก <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยๆนะคะทุกคน รสชาติก็ค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ชอบค่ะ <laughs> อีกถาดหนึ่งค่ะ อร่อย อืม ลึกหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบางๆนะคะ รสชาติมาชิมกัน เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยๆนะคะทุกคน รสชาติก็ค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ชอบค่ะ <laughs> แต่หวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ อือร่อย เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยๆนะคะทุกคน รสชาติก็ค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ชอบค่ะ <laughs> วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วยี่ก็มาทานขนมหวานค่ะทุกคน เพิ่งทานข้าวเสร็จ อีกถาดหนึ่งค่ะ อร่อย อืม นี่ค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ขนมหวานๆเพิ่มความหวานนิดเดียวเองค่ะ <laughs> แต่หวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วย ค่ะ เขาก็ใส่เขาก็ทำเป็นใส่ถ้วยเนาะ ที่ใส่ถ้วยอาจจะเป็นถ้วยแบบแต่หวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ อืออร่อย ถ้าจะ หมดนี้ก็คำใหญ่ค่ะ ทุกคนใหญ่มาก <laughs> ขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วย เขาก็ใส่เขาก็ทำเป็นใส่ถ้วยเนาะ ที่ใส่ถ้วยอาจจะเป็นถ้วยแบบลึกหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบางๆนะคะ รสชาติมาชิมกัน ขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วย เขาก็ใส่เขาก็ทำเป็นใส่ถ้วยเนาะ ที่ใส่ถ้วยอาจจะเป็นถ้วยแบบอืมหวาน มันหอม หอมใบเตยมาก อืม มัน เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยๆนะคะทุกคน รสชาติก็ค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ชอบค่ะ <laughs> หวานมันอร่อย หอมหวานมันอร่อย อืม ซื้อมาประมาณ สี่กล่อง เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยๆนะคะทุกคน รสชาติก็ค่ะอร่อยค่ะ ยี่ชอบค่ะ <laughs> วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วยี่ก็มาทานขนมหวานค่ะทุกคน เพิ่งทานข้าวเสร็จ นี่ก็ทานขนมหวานแล้ว หวานมัน อืมหวาน มันหอม หอมใบเตยมาก อืม มัน ใบตอง ทานออกกับใบตองค่ะ ค่ะ หอมอร่อย ซื้อทานนะคะขนมถ้วยที่แบบเขาทำขนมโบราณที่เขาทำกันก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ มีแต่ซื้อนี่ก็ซื้อฐานค่ะนี่นะคะ ก็มีแต่ซื้อฐานนะคะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนี่ก็มาทานขนมหวานค่ะทุกคน เพิ่งทานข้าวเสร็จ อีกถาดหนึ่งค่ะ อร่อย อืม อืมหวาน มันหอม หอมใบเตยมาก อืม มัน ใบตอง ทานออกกับใบตองค่ะ ค่ะ หอมอร่อย ซื้อมาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้อร่อย เขาจะเย็นหอมหวานมัน ครบเลยค่ะทุกคนอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เขาทำเนาะ ก็ไปยืนดูเขาทำเหมือนกันนะ ถ้าจะ หมดนี้ก็คำใหญ่ค่ะทุกคนใหญ่มาก <laughs> อืม แต่หวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะหวานค่ะ โอเคหวานมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ อืมอร่อย ซื้อทานนะคะขนมถ้วยที่แบบเขาทำขนมโบราณที่เขาทำกันก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ มีแต่ซื้อนี่ก็ซื้อฐานค่ะนี่นะคะ ก็มีแต่ซื้อฐานนะคะทุกคนนี่ค่ะเป็นถ้วยแบบทรงแบบ แบนๆประมาณนี้เนาะที่เราเห็นบางทีก็จะเป็นถ้วยแบบทรงแบบลึกๆที่เขาทำที่เขาทำขายนะคะ อืมหวาน มันหอม หอมใบเตยมาก อืม มัน วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนี้ก็มาทานขนมหวานค่ะทุกคน เพิ่งทานข้าวเสร็จ เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยๆนะคะทุกคน รสชาติก็ค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ชอบค่ะ <laughs> อืม อร่อยค่ะ ขนมหวานๆเพิ่มความหวานนิดเดียวเองค่ะ <laughs> วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนี้ก็มาทานขนมหวานค่ะทุกคน เพิ่งทานข้าวเสร็จ อืม อร่อยค่ะ ขนมหวานๆเพิ่มความหวานนิดเดียวเองค่ะ <laughs> อันนี้ก็ขนมหวานแบบนี้ค่ะ ขนมหวานไทยๆเรานี่แหละค่ะ ขนมถ้วย อ่า เพื่อนๆก็อาจจะเคย นี่ก็ทานขนมหวานแล้ว หวานมัน